ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Cinfanee แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับมาดามเบลล่ากันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่ากันดีกว่า ดูดิวันนี้เราจะได้ใครกลับบ้านกันบ้าง ไปกันเลย มา เกมเริ่มแล้ว ดูดิ วันนี้ใครจะได้กลับบ้านกับฉันบ้าง มาจ้ะ เดินแบบกระโปรงสั้นไปนะจ๊ะ กระโปรงลากพื้นไปเลยจ้ะ สกปรกไม่สกปรกไม่รู้ ฉันมีเครื่องซักผ้า อุ๊ย นาอีบ ชาเขียวมานี้เร็ว เพลงในการไล่ฉัน หนึ่งแผล เอ้ย เกือบโดน เฮ้ย มีแดช เอ้า มือว่า มือพลาดวางกระจกแหละ อุ๊ย เขินจัง อุ๊ย เธอเลยช็อก มา อุ๊ย อุ๊ย มา ไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านะจ๊ะ ชาเขียว จะได้พูดกับบ้านได้เลยวันนี้ น้องเอ็ดก้าอยู่ไหน น้องเอ็ด อุ๊ย ประตูใครเนี่ย อีเก๋ มือพลาดไปวางกระจกจังเลย เกือบบิงไปละ เอ็ดก้า ลูกจะมายกรถแบบนี้ไม่ได้ อย่าแดด อย่าแดดไปไหนฮะ มานี่นะ กระโปรงฉันสกปรกหมดแล้ว เร็วๆ ฉันจะกลับไปซักกระโปรง ไม่ เขาไม่พับเลยทุกคน อย่าแดชหนีไปสิ นี่เนี่ย กลับมานี่นะ อย่าริอาจหนีฉันไป ไหนหายไปไหนแล้ว มานี่เดี๋ยวนี้นะชาเขียว จะเอาแกไปส่งให้แจ็ค มานี่นะ ล้ม ล้ม อุ้มสิเฮ้ย อุ้ม มา ไปนั่งกับฉันดีกว่า กลับบ้านก็แบบดีๆ นั่งเก้าอี้แบบนุ่มๆ ได้อย่างงี้ อ่ะ นั่งลงไปจ้า ไหน นอตันอยู่ไหน เบิ่งเนตร อยู่ไหนวะ อยู่นั่น ใครมานะ ใครจะมานะ รออยู่นะ ใครจะมาช่วยชาเขียวคนนี้มาได้นะ ฉันรออยู่ อ้าว ฉันเห็นแล้ว จะแอบอยู่ตรง เอ้ย จะแอบอยู่ทำไม จะแอบทำไม เธอเลิกช็อกไปเลย อย่ามาริอาจแย่งผู้ชายไปจากฉันนะ เฮ้ย ไอเอ็ดการ์ ไอเอ็ดการ์ น้องเอ็ดการ์ไม่ดีเลยนะลูกทำแบบเนี้ย โอเคมีบิงอยู่ ทดสอบบิงทดสอบบิง เอ้ย คอหัก เปิดกระโปรงหน่อยโอ้สกปรกแล้วเธอ อะไรคือมีบิงแต่ไม่ได้ใช้ อ่ะมาเรามาใช้บิงกันดีกว่าไม่ใช่อะ นี่เนี่ยอย่ามาโยกหลบกับฉันนะ ฉันบอกเลยฉันสวยมาก ไม่มีใครยกหลบฉันนะ เอา ข้ามหน้าต่างไป1 EA อุ้ยเหลือ2เครื่องแล้ว วาดรูปอีกอะ เอ้าชาเขียวล้มไหนอะ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ พังแผ่นไม้ไป1 EA มานี่นะชาเขียว มา ไปนั่งกันดีกว่า กลับบ้านเราดีกว่านะ กลับไปหาแจ็ค ไปบนที่นอนนุ่มๆเนาะ ไปไปไป นี่เอ็ดการ์ปวดมากเลยนะลูกอะ ลูกปวดมากลูกต้องมาแล้ว อยู่ไหน ลูกปวดแบบนี้มันไม่ได้เอ็ดการ์มานี่นะ เฮ้ยเกือบไปนะเอ็ดการ์ มานี่นะ เอ้ยบิงไม่โดน เฮ้ยเอ็ดการ์ ภาพของลูกนี่มันช่าง ทำไมวาดไม่เหมือนย่าเลยฮะ เป็นจิตรกรจริงไหมเนี่ย เฮ้ยเอ็ดการ์ลูกจะอยากเข้าประตูนะ อยากเข้าท่อแมงสาบสิ ท่อแมงสาบนี่ไม่ดีเข้าไปทำไมเข้าไปทำไม เขาอยู่ตรงนั้นก็เต็มเลยเด็กเคช่วยด้วย เดี๋ยวเรากระจกยากก่อนอ้าววันนี้เราไม่ใช่เราเป็นมาดามวันนี้เรากระจกมาดามก่อน มาจ้ะ ฉันไปเร็วมากเพราะฉันสวยมาก อยู่ไหน ประตูวับเยอะนะเราน่ะ ไม่ เธอจะมาแย่งเอ็ดการ์ของฉันไปไม่ได้นะ เออ โอ๊ยโอ๊ยเมินแม่เหล็ก เมาแม่เหล็ก โอ๊ยเมาโอ๊ยโอ๊ย เอ็ดการ์มานี่นะ อย่าเจอจังหวะที่ฉันเมาแม่เหล็กแล้วหนีไปสิ นี่เนี่ยเธอเลือกช็อกสวยๆ ลูกยังไม่ได้นั่งเก้าอี้ใช่ไหม ไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่า ตัวนั้นเลย ตัวนั้นไอ้นอตันมันอยู่เนาะ ไปกลับไปหาลูก้าดีกว่า ลูก้าก็จะหล่อเท่ โอ้โห เครื่องสั่นแรงมาก เครื่องสั่นแรงมาก มาจากกระจกหญ้า เอ้ย ว้าว วืด เวอ มั่วมากกระจกฉัน โอ้โห โดนสิ เฮ้ย ตายละ ตีไม่โดนเลย เขินแป๊บ ใครจะมาช่วยไม่ทราบ มาสิ มาสิ มา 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 คิดว่ากลัวอย่างนั้นเหรอ ไม่กลัวหรอกนะ คนนี้ของลูก้า ฉันจะพาเขากลับบ้าน ไปให้ลูก้า มาสิ เธอเลิศนะ เธอเลิศนะ ตาย ลากไกกลับบ้านไปหาลูก้ากันดีกว่านะ เอ็ดก้า นั่งนั่งนั่งไปหาลูก้าสวยๆ โอ๊ย โอ๊ย เมาลู โอ๊ย เมาลู จะไปไหนฮะ กลับมานี่นะ กลับมานี่ แหมปวดจังเลยเนี่ย อีสกิลเนี่ย มีการวิ่งไปหารายนี้ด้วย วาดยากไม่สวยเลย ทำไมวาดรูปเป็นคน ทำไมคนแบบนี้ฮะ โอ๊ย โดนดูดอีก โอ๊ย เมารู อ้าว เอสก้าวิ่งมาหาเลยอะลูก อ้าว อ้าว เออ ลงไปก่อน มันมีคนอยู่แถวนี้นะ โอ๊ย โอ๊ย เมา เมิน เมิน โอ๊ย โอ๊ย อีพวกนี้มันป่วนจริงๆเลย ไปนั่งกันดีกว่า กลับบ้านไม่หาลูก้านะ กลับบ้านไม่หาลูก้า สัญญานะ หาลูก้า โอเค กลับบ้านไม่หาลูก้า อีสองคนนี้เอาไง เอาไง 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 จะเอาไงฮะ นอตันฮะ จะกลับบ้านดีๆไหม จะกลับบ้านดีๆไหม ไปกลับบ้านกับฉันดีกว่า มาดามมารับถึงที่ กระโปรงฉันสกปรกหมดแล้ว เพราะพวกแกเลย นาง ไอ้นั่นเอาไงจะเอาไงฮะ อยู่ไหนวะ จะเอาไง จะออกไม่ออก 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 เออ ออกไปเลย ไอ้คนไม่มีคู่ ย่าบอกเลยว่าฉันสวยมากกว่านี้ <laughs> คำนับไปหนึ่งที ได้คนกลับบ้าน แต่ไม่ใช่ของฉันหมดเลยอะ หลงรักคนมีเจ้าของ ฮะ เศร้า โอเคทุกคน ไปละ วันนี้ถือว่า บริการรับส่งคนกลับบ้านละกัน ไปละ บ๊ายบาย